ข้าไม่รู้เลยว่าพวกเขาต้องการจะทำอะไรกับเรากันแน่ เราต้องระวังตัวเอาไว้นะพารุณ
นี่พวกเจ้าสองคน เข้ามาแตะเทวรูปขององค์สันคินีแล้วก็คำนับ เทวี องค์เทวี โปรดเมตตาและให้อภัยพวกเราด้วยโปรดปกป้องพวกเราด้วยโปรดปกป้องพวกเราด้วยโปรดให้อภัยพวกเราด้วยได้โปรด อ้าวนี่แล้วพวกเจ้าจะยืนกันอยู่เฉยๆทำไมล่ะบอกให้ทุกคนนั่งลงเร็วเข้าไปเอาผลไม้มาได้ไปเอาขนมหวานมาด้วยได้ไปเอามาเร็วไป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 เร็วสิรีบไปเร็วรีบไปเลยเร็วไปไปไป เทวี เทวี โปรดอภัยพวกเราด้วยอภัยพวกเราด้วยโปรดปกป้องพวกเราด้วยพวกเราจำองค์เทวีไม่ได้ตั้งแต่แรกพวกเราจำพระองค์ไม่ได้จริงๆ โปรดนั่งลงก่อนเถอะ ให้พวกเราได้มีโอกาสต้อนรับพระองค์สักหน่อยเถอะองค์เทวีไม่อย่างนั้นพวกเราคงต้องพบกับความเกรี้ยวกราดขององค์เทวีสันคินีอย่างแน่นอนเลยทีเดียว พระองค์ โปรดนั่งก่อนเถอะ เมื่อวานนี้เรา เราก็จำพระองค์ไม่ได้ข้าถึงกับทำตัว ทำตัวเลวร้ายกับพระองค์มากเหลือเกินข้าถึงกับไล่พระองค์ไป โปรดให้อภัยข้าด้วยเถอะ ข้าทำพลาดไปแล้วจริงๆ เชิญนั่งเชิญ เชิญนั่งเถอะพระองค์เชิญนั่งโปรดนั่งให้สบายก่อนเชิญถ้าไม่อย่างนั้นองค์เทวีสันคินีคงไม่ไว้ชีวิตใครแน่ๆ
นี่มันอะไรกันน่ะ ทำไมถึงยกมือไหว้เราแบบนั้นล่ะ
เราก็ต้องไหว้อยู่แล้ว เพราะท่านคือร่างเนรมิตขององค์เทวีสันคินี ผ่านไปแสนนานในที่สุดเราก็ได้พบกับพระองค์สักที
พอพวกเราได้เห็นสัญลักษณ์บนกำไลของท่านพวกเราก็จำได้ทันที องค์เทวีสันคินีคงจะมาโปรดท่านอย่างแน่นอน
ทำไมถึงคิดว่า องค์เทวีสันคินีมาโปรดเราล่ะ หรือว่า เป็นเพราะข้าใส่กำไลวงนี้เหรอ
กำไลนั่นนะไม่ใช่กำไลธรรมดาหรอกนะ กำไลวงนั้นมีสัญลักษณ์ขององค์เทวีสันคินี เมื่อองค์เทวีเกิดโกรธขึ้นมาพวกเราก็จะ ไม่อาจหาปลาในทะเลได้เลย ทะเลก็จะเกรี้ยวกราด แล้วหมู่บ้านเราก็จะน้ำท่วม ทุกอย่างรวมถึงบ้านของพวกเราทั้งหมดจะถูกน้ำพัดพาทำลายไปจนหมดสิ้น เมื่อหลายปีก่อนนี้ มีหัวหน้าชาวประมงเขาได้รับรู้เรื่องหนึ่งมาจากในฝัน ในคืนวันจันทร์ดับ คลื่นทะเลได้พัดเอาหินก้อนหนึ่งขึ้นมายังหมู่บ้าน หลังจากนั้นหัวหน้าชาวประมง
โอ้โอ้โอ้เทวี โอ้ โอ้โอ้
เขานำหินก้อนนั้นมาที่นี่แล้วก็วางหินนั้นเอาไว้ใต้ต้นไม้ แล้วก็ประกอบพิธีบูชาขึ้น องค์เทวี บอกเขาว่าวันหนึ่ง จะมีคนที่องค์เทวีโปรดไว้จะเข้ามายังหมู่บ้านนี้ และคนคนนั้นจะมีสัญลักษณ์เหมือนกับหินก้อนนี้อยู่ที่ตัวพระองค์เตือนว่าเราห้ามจำคนคนนั้นผิดเด็ดขาดไม่อย่างนั้น พวกเราจะต้องถูกทำลายกันหมด ทุกอย่างจะถูกทำลายหมด เทวี องค์เทวี พอพวกเราเห็นสัญลักษณ์ที่อยู่บนกำไลวงนั้น เราก็เข้าใจว่าองค์เทวีสันคินีคงได้ส่งท่านสองคนมายังหมู่บ้านของเราเป็นท่านจริงๆเทวีโปรดให้ อภัยแก่เราด้วยเถอะนะ เราทำพลาดไปแล้ว โปรดให้อภัยพวกเราด้วยให้อภัยเราเถอะเทวี โปรดให้อภัยด้วย โปรดให้อภัย
เท่าที่ข้าพอจะเข้าใจเรื่องนี้ คือพวกเขากลัวเทวีสันคินีมาก แต่เทวีสันคินีคือใครล่ะ แล้วจะใช่เทวีเหรอ กำไลนี้ก็เป็นของมุกตา หรือว่ามุกตามีบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับองค์เทวีสันคินี หรือว่าทั้งคู่เกี่ยวข้องกัน
พูดอะไรของเจ้าล่ะมณิมาลิกา
ถูกต้องแล้วสุเรนทรา ข้าไม่เหลือทางเลือกอื่นนอกจากทางนี้แล้ว
ไม่มีทาง ไม่มีทาง ทำไมเจ้าถึงกับต้องมาทำร้ายข้าเพียงเพื่อที่จะหลอกมายาด้วย
มันเป็นทางเดียวที่ข้าจะสามารถ มีอำนาจเหนือมายาได้ และมายาก็ จะทำทุกอย่างตามที่ข้าต้องการ
แต่มณิมาลิกา มันจำเป็นต้องโกหกมายาด้วยงั้นเหรอ ไม่ได้ เรื่องนี้ข้าทำไม่ได้หรอก ข้าขอโทษก็แล้วกัน
สองวันมานี้ข้าสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าสุเรนทราคงจะมีใจให้กับมายาจริงๆ ก็ได้ ข้าจะทำตามที่ต้องการ จากนั้นเอาไว้ข้าค่อยคิดดูว่าจะทำอะไรกับมายาต่อไป แต่ว่าตอนนี้ข้าจะต้องเก็บอารมณ์เอาไว้ให้ดี ท่านต้องฟังข้านะสุเรนทรา เป็นเพราะว่ามายาไม่อาจทนเห็นท่านเจ็บปวดได้ เมื่อมายาได้รู้ว่าท่านจะต้องโทษประหาร นางจะต้องเข้ามาช่วยท่าน และนางก็คงจะยอมทำตามที่ข้าบอกหมดทุกอย่าง เพราะถ้าหากไม่ทำกับมายาแบบนี้ นางคงไม่มีวันยอมกลับอาณาจักรนางเงือกเพื่อปกป้องดอกจำปา มายาคงไม่ยอมแน่สุเรนทรา พารูนช่วยดอกไม้ไปได้หนึ่งดอกแล้ว แต่ว่าข้าจะไม่ยอมปล่อยให้นางไปที่อาณาจักรนั้น แล้วช่วยดอกจำปาออกไปได้เป็นอันขาดนะสุเรนทรา ข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด
ข้าว่าเราลองถามเขาเรื่องอาณาจักรนางเงือกอีกครั้งดีกว่านะ เมื่อวานเขาไม่พูด <laughs> แต่วันนี้ เขาคงบอกเราแน่เลย
ท่านอา
ว่ามาเลย
เราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรนางเงือก ท่านรู้อะไรก็บอกเราหน่อยเถอะ ไม่ต้องกลัว
ถ้าหากอยากจะไปตามหาอาณาจักรนางเงือกทั้งสองคน ต้องไปเจอกับชายชราสามหัว
ชายชราสามหัวเหรอ
เขาเป็นใครกันเนี่ย
ชายชราที่มีสามหัวคือคนที่อายุมากที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ เขานั่งโดยเอาหัววางไว้ระหว่างเข่าแล้วก็นั่งอยู่แบบนั้นทั้งวันทั้งคืน แล้วก็เอาแต่ผงกหัวตลอดเวลาเลยด้วย แล้วก็หัวของเขาเนี่ยจะติดอยู่ระหว่างเข่าทั้งคู่ของเขา เวลาที่เรามองเห็นเขาตั้งแต่ไกลมันจะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีสามหัวไงล่ะ แบบนี้ก็ถึงได้ชื่อว่าเป็นชายที่มีสามหัว นั่นแหละ ตอนที่เขานั้นอายุยังน้อย เขาเคยได้ยินเพลงแห่งความวิบัติมาแล้ว ประพันธ์ทีปตอนนั้น ไปเห็นเขาพอดี ถ้าหากว่าประพันธ์ทีปไปเจอใครได้ยินเพลงนั้นเขาจะไม่ยอมปล่อยไปแน่ ข้ายังสงสัย ว่าชายผู้นั้นรอดมาได้ยังไง
ข้าอยากเจอกับเขาตอนนี้เลย พาเขาไปทีสิ
นี่มาริกาไปหาทางจัดการมายาด้วยวิธีอื่นจะได้หรือเปล่า วิธีนี้ข้าไม่ยอมเด็ดขาดข้าไม่ยอมข้าไม่ยอม
คิดให้ดีนะสุเรนทรา
ให้คิดอะไรอีกล่ะ
ท่านควรจะช่วยข้า น่าจะดีกว่านะ
ไม่ ช่วยเจ้าแบบนี้มันจะดีกว่าได้ยังไง เจ้าจะอ้างอะไรมาข้าก็ไม่ฟังทั้งนั้น คิดดูสิถ้าหากว่าชาวเมืองสุริยนาคารู้ว่าราชาของตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกยิ่งกว่านั้นราชาของตัวเองยังต้องโทษประหารอีกด้วยเจ้าคิดว่าชาวเมืองยังเคารพในตัวข้าได้อีกอย่างนั้นเหรอไม่มีทางไม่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 เจ้าคิดหาทางอื่นดีกว่าข้าทำให้ไม่ได้หรอกข้าขอโทษก็แล้วกันนะข้าขอโทษจริงๆข้าทำให้ไม่ได้ ย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย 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 มาลิกา
ท่านอาจจะลืมไปนะสุเรนทรา ว่าท่านไม่ใช่ราชาสุริยนาคา บัลลังก์อาณาจักรสุริยนาคา และชาวเมืองสุริยนาคาท่านก็ไม่มีสิทธินั้นอีกต่อไปแล้ว ผู้ครองสุริยนาคา คือมหาราณีมณีมลิกาอย่างข้าเท่านั้น แค่เฉพาะตอนที่ข้าไม่อยู่ ท่านจึงจะเข้ามาช่วยตันตรมาตา ดูแลอาณาจักร <laughs> ต่อให้ท่านจะต้องถูกคุมขังเอาไว้ ชาวเมืองก็คงไม่รู้สึกอะไรหรอก
มณีมาลิกา เจ้า เจ้าพูดอะไรของเจ้า
ข้าเหรอ ที่ข้าพูดก็ถูกแล้วนี่ ท่านบังคับให้ข้าต้องพูดเองนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่สาย ลองคิดดูให้ดี ท่านจะเลือกเชื่อฟังข้า หรือว่าจะไม่ล่ะ
ไม่ ไม่มีทาง หากข้ายังมีสติอยู่ข้าจะไม่ทำตามสิ่งที่เจ้าพูดเด็ดขาด ไม่มีทาง
ท่าทางท่านคงอยากให้ชาวเมืองสุริยนาคา เคารพในตัวท่านเหลือเกิน พอเลย ข้าจะสั่งสอนท่านเอง
ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้เจ้าขังข้าไว้ไม่ได้ ไม่ได้นะมาริกา
อย่าบังอาจ เรียกชื่อข้า จงเรียกข้าว่ามหาราณีเท่านั้นเจ้านักโทษ อย่าบังอาจเรียกข้าห้วนๆแบบนั้นอีกเป็นอันขาดนะ ถ้าไม่อย่างนั้น ข้าคงไม่มีทางเลือก ข้าคงต้องจับเจ้าขังเอาไว้ในคุกมืดร่วมกับนักโทษคนอื่น <laughs>
มาริกา มาริกา
นี่ท่าน นี่ท่าน คนสองคนนี้ เขาอยากมาเจอท่าน ท่านได้ยินข้าหรือเปล่า เพราะว่าเขา เคยได้ยินเพลงแห่งความวิบัติมาก่อนหน้านี้เขาก็เลย ไม่ค่อยได้ยินอะไรฟังไม่ได้ยิน แต่ว่าสายตาของเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลย
ข้าลองเรียกดู ท่านลุง ท่านลุงคะ
นั่นใคร พวกเจ้าเป็นใครกัน เจ้าสองคนนี้ข้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
พวกเขามาจากอาณาจักรอื่น
เออ
เขาเป็นแขกของเรา
เออ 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 พักผ่อน
อ๋อ
เออพักผ่อนไม่ได้ข้าจะพักผ่อนไม่ได้เด็ดขาดเลยข้าแทบจะไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยด้วย จะให้พักเหรอ ไปได้แล้วออกไปเลย ออกไปเดี๋ยวนี้
ข้าไม่ได้บอกให้พัก พวกเขาเป็นแขก
เอออะไรนะ
เป็นแขก
อ๋ออ๋อเป็นแขกเหรอเออ แล้วจะให้ข้าทำอะไรล่ะบอกมาเลย
อ๋อ
ท่านลุงคะ
เออ
เรามาที่นี่ เพราะอยากรู้เรื่องประพันธ์ที่
เออ
แล้วก็เรื่องเพลงแห่งความวิบัติด้วย คนที่รู้เรื่องนี้ นอกจากท่านก็ไม่มีใครแล้ว
โอ้ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่มีใครปฏิเสธข้าเลย ใครจะมาปฏิเสธข้าทำไม ข้าดีใจนะที่ได้เจอพวกเจ้ามาถึงนี่ แล้วก็นั่นอีกหัวหน้าหมู่บ้านก็ยังตามเจ้ามาที่นี่ด้วยไปเถอะรีบไป พาพวกเขาไปเดินชมหมู่บ้านเถอะ
เฮ้ย เห็นหรือเปล่าว่ากว่าจะพูดให้เขารู้เรื่องได้เนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนเหลือเกินเลย
เราจะไปถามใครเรื่องอาณาจักรนางเงือกได้อีกบ้างล่ะ จะมีใคร บอกทางได้บ้างอะ
ข้าพอจะนึกออกนะ กำไลวงนั้นลองเอาเข้าไป ลองให้เขาดูก่อนสิ หลังจากได้เห็นสัญลักษณ์นั้นเข้าแล้วเนี่ยเขาอาจจะช่วยได้นะ
นี่พวกเจ้ามัวคุยอะไรกันอยู่ได้แอบกระซิบกระซาบกันมาตั้งนานแล้วไปได้แล้ว
ที่นางใส่คือกำไลที่มีสัญลักษณ์ขององค์เทวีอยู่
เออ
เป็นกำไลที่มีสัญลักษณ์ขององค์เทวีสันคินีอยู่ด้วยนะ
เออ แกล้งเหรอ นี่เจ้าจะมาแกล้งข้าอย่างนั้นเหรอ
หืมโอ้
พวกเจ้ากล้าดีนักนะออกไปเดี๋ยวนี้
เออคือ
เออไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลย เออ บอกให้ไปไง
เฮ้ยนี่ข้าคิดว่าคงจะไม่ได้อะไรหรอกนะ
โอ้ย
ข้าว่าพวกเราเนี่ยกลับกันไปก่อนน่าจะดีกว่าเอาไว้วันพรุ่งนี้เราค่อยมาถามเขาใหม่ก็ได้
เออเอออ้าวนี่เออนี่แม่หนูเออเออมานี่มามามานี่ก่อนมามา กำไลวงนั้นไปได้มาจากไหน ใช่ใช่ใช่มานี่มามานี่เร็วเข้ามามามาเร็วมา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 